ลานะครับ เอฟ ซี ไปกันทั่วนะช่วงโควิดนะฮะ จัดไปเลยนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบการ live streaming สำหรับการเดินทางนะมันเป็นโรคจิตแบบหนึ่งนะที่จะต้องนะ ดูบ้านคนอื่นบ้างนะเขาไปถึงไหนกันแล้วนะ หากเราตรงไปนะฮะเราก็ไปเขาตังกวนนะฮะ หากเราเลี้ยว ขวานะฮะเราต้องไปชาดธนาทัศน์หาดสมิลานะครับ เอฟ ซี นะครับผมขอชื่นตรงนี้นะฮะ บรรยากาศเป็นไงบ้างเส้นนี้ สดๆนะฮะจัดไป ขอไปทางหาดธนาชัดแล้วกันนะ ไฟแดงพอดีเลย เอฟ ซี ใครเคยมาบริเวณนี้หรือเปล่านี่ฮะโรงพยาบาลประสาทนะเป็นโรงพยาบาลจิต จิตเวชนะฮะสงขลา ขอบคุณนะที่มีโรงพยาบาลลักษณะแบบนี้นะ คนที่มีปัญหาทางสมองนะเหลือเชื่อนะ ตรงไปนะเราเลี้ยวซ้ายก็ไปทางสองทะเลนะพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสงขลานะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปเหมือนเดิมนะ ไปป้อม น้ำเค็ม น้ำแหลมทรายนะ ไปโหเยอะแยะเลย ก็จะเห็นว่านะจังหวัดสงขลานี้มี ความเก่าแก่กันนะครับนี่มัสยิดนะฮะ สีเขียวๆเนี่ยตั้งเข้ามัสยิดนะฮะ บริเวณนี้เขาเรียกว่า เก้าเซ้งนะ เอฟ ซี เก้าเซ้ง ชุมชนบนนี้เมื่อวานเขาติดโควิดหายหมดแล้วนะ เอฟ ซี ก็ช่วยๆกันนะทั้งชุมชนสงขลาทั้งหาดใหญ่ทั่วจังหวัดนะอำเภอ สงขลานะ อ่ะ เป็นไงบ้างครับนี่บรรยากาศ ขณะนี้ทะเลเป็นสี สีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ย <laughs> มันมันสีมันสองสีนะสิ ชิวๆไปเลยนะฮะวันนี้ กับบรรยากาศที่ร่มรื่นฮะกลับมาแล้วแต่ว่าห้าม นอกจากโควิดนะฮะต้องหยุดการ มา พักผ่อนหย่อนใจบริเวณชายหาดชลาทัศน์นะครับ แล้วก็ชายหาดสมิลานะครับ นี่ ท้องฟ้าสวยนะฮะวันนี้ท้องฟ้าสวย วันนี้ไป เอฟ ซี ทุกคนนะมาเที่ยวทะเลนะ นี่ วันนี้ทะเลก็สวยนะแต่ว่านั่นแหละ เขาห้ามแวะห้ามจอด <laughs> เขากลัวเป็นการระบาดนะฮะ ห้ามเข้าที่จอดนะฮะ นี่ขณะนี้ผมอยู่ที่ สามแยกฝั่งนี้นะฝั่งหาดชลาทัศน์นะกับตัดกับซอยวชิรานะ นี่เขาเรียกว่าทะเลหลวงนะ ซอยนี้ขนมนมเนยเพียบนะ เอฟ ซี นี่ขอซอยวชิรานี้นะ เอาละข้างล่างมีการ มีตำรวจมากวดขันด้วยนะฮะห้าม ห้ามนะห้ามมานะเรามาลองกันด้วยนะ แต่ว่าเขามีจะมีกลวยอยู่ด้าน ด้านขวาเรานะห้ามจอดนะ เอฟ ซี ฝั่งด้านซ้ายก็สามารถที่จะขายของได้นะแต่ว่ามี ไอเนี่ยอะไรศาลปกครองสำหรับเด็กเยาวชนอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี เข้าออกทางนี้นะ ของกินเพียบนะฮะจังหวัดสงขลานะมีรถซาเล้งนะเป็น เยอะแยะเลยโหบางคนก็เนี่ยเริ่ม เริ่มหาที่จอดแล้วก็พยายามที่จะมานั่ง นั่ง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  วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็เขา หย่อนหย่อนนิดนึงนะ หย่อนมากก็คือให้เขาแบบมาเที่ยวอะไรด้วย จอดแล้วนั่งชิวๆกันนะบรรยากาศนะ นำยกให้ดู เนี่ย แต่ว่ายังน้อยอยู่นะไม่สามารถนั่งมาโอ้ยมีคนมาเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็พับได้แล้วตั้งนั่ง มี กีตาร์นะฮะ โฟกซองนะ แล้วก็ฝั่งทะเลก็ติดกับนี่ฮะนี่ฮะมหาลัยราชอ่าไม่ใช่ไอ้ราชมงคลฝั่งนี้ประตูปิดนะฮะ ประตูที่หนึ่งปิดนะ เอฟ ซี ปกตินะเส้นนี้นะไม่มีที่จอดเลยนะฮะใจเย็นๆนะเส้นนี้นะฮะ เบิร์ดเบิร์ดเลย มันจะเป็นเกาะหนูเกาะแมวนะที่อยู่ฝั่งโน้นนะฮะแต่ว่ามัน สวยจริงๆนะจะมีจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูป แมว กับหนูนะสีแดงๆ อืมนั่งหน่อยนะให้สิ ตรงนี้ก็มี เริ่มเริ่มจะมีคนนั่งนะแต่ไม่มากนะไม่เหมือนกับฝั่งนู้นนะ นี่ของกินเพียบ มีรถตู้แปลงร่างนะเป็นขายไอศครีมนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถนะแล้วก็ ชิลๆ เดี๋ยวนี้คนเอาเก้าอี้ลักษณะแบบพับได้มานั่งนะแล้วก็มา ลม ชิมลางของชายหาดธรรมชาตินะ โอ้โหเนี่ย สนามนี้เป็นสนามติ่นกีฬานครอาทิ สนามกีฬานะสามสนามนะ สนามติ่นนะ เอฟ ซี แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสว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 น สวนในเมืองของสงขลานะ ผมมีการ ตรวจฉีดวัคซีนที่สนามนี้ด้วยนะ เอฟ ซี สนามสงขลานะเมื่อกี้ แล้วมีคนมาฉีดที่นี่นะ เป็นจุดหนึ่งที่ ไว้วางใจนะเป็นที่กว้างนะสำหรับที่ประชาชนต้องมา ฉีดวัคซีนที่นี่นะ เอฟ ซี เอาไปทางไหนต่อ ผมขอ นี่ฮะบริเวณนี้เป็นมุมนี้เป็นสวน สวนสาธารณะเมืองสงขลานะฮะ โอ้ยข้างหน้ามีการทำอะไรเนี่ย ยางมะตอยนะไม่กล้าไปเลยนะสิ เดี๋ยวมันติดนะเลี้ยวซ้ายได้ไง เดี๋ยวมันติดนะโอ้โห นี่เป็นสนามกีฬานะ ตินสุรานครตินสุรานนท์นะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะ นี่ความอลังการเมื่อก่อนนะเคยเป็น สถานท่องเที่ยวและเป็นเคยเป็นสนามกีฬาแข่งขันนานา นานาชาติบ้าง ระดับประเทศบ้างนะ ก็ยังมีคนออกกำลังกายนะแต่ว่าต้องห่างๆกันนะสิ ไม่ใช่อยู่ใกล้กันนะ บริเวณนี้มีศูนย์ข้าราชการเยอะนะฮะ เยอะจริงๆ นี่ก็ทางเข้านะทางเข้าสนามกีฬานะ นั่นก็เป็นมุมนั้นจะเป็นศาลนะศาลสงขลานะ ศาลจังหวัดสงขลานะ เอฟ ซี วันนี้ผมขอเลี้ยวไปทางนี้แล้วกันนะ ทางขวาแล้วกัน ไปได้หมด เอฟ ซี ไฟ ไฟ เขามีปัญหาทำไฟอยู่นะทำไฟ เนี่ยทำไฟ จราจรนะ เอฟ ซี โน่นนะพี่เขามาทำไฟอยู่นะ ก็ยังเซตระบบโอ้มีการวาง สายนี่ศาลหลักเมืองอยู่นี่นะนี่ ศาลหลักเมืองมองเห็นไหม สวยนะฮะ ก็เรียกว่าขึ้นชื่อนะฮะจังหวัดสงขลานะ วันนี้ฟ้าก็สวยนะฝนไม่มีนะ ตรงนี้จะทำถนนใหม่นะเพราะมันมีแบบ หรือว่าจะเอาสายไฟฟ้าลงดินยังมีเสาไฟฟ้าอยู่นะสิ ถ้าลงดินเมื่อไหร่จะสวยอีกนะสิบเท่านะยี่สิบเท่า ที่โรงเรียนนะวรริเฉลิมนะด้านซ้ายของเรา อันนี้เขตแขวงทางที่หนึ่งนะโอ้โห เขาเขียนดิอ่ะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเลนที่มันแบบขรุขระขรุขระนะฮะ มีการปะนู่นปะนี่นะ อืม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  ผมต้องไปหาที่ยูเทิร์นนะผมจะนี่เซเว่นจะไปทางเซเว่นนี่นะ ผมต้องไปทางไหนดีนะ ผมต้อง ตรงไปก่อนก็ได้นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ค่อยกลับมา น่าจะได้นะ มันเป็นวงเวียนหรือเปล่าตรงนั้นนะไม่มั่นใจนะ คุยกันได้พิมพ์กันได้นะ เอฟ ซี ว่าวันนี้พามาเที่ยวนะ อยากไปจังหวัดไหนนะบอกมานะนี่เป็นการไลฟ์สดนะ simple simple การไลฟ์สดที่มันต้องมีสัญญาณเน็ตด้วยนะสัญญาณเน็ตไม่เอ้า พี่แกยูเทิร์นเฉยนะผมได้ไหม ไม่ได้นะผมต้องเลี้ยวผมไปทาง ทางนี้แล้วกัน แล้วก็ผมก็เลี้ยวกลับมา นี่หน้าหอนาฬิกานะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะสิ โอ้เลี้ยวได้พอดีนะยูเทิร์นกลับพอดี เพราะว่า พามาเที่ยวโอ้ ฝั่งนู้นก็มีกำแพงกำแพงของ เมืองของสงขลานะ กำแพงเก่าแก่นะ เอฟ ซี นี่อนุบาลสงขลานะนี่มุมนี้เลย นะ โอ้เขามา มาทำมาตู้แดงของ ของเซเว่นนะหรือว่ามีอะไรปัญหาอะไรนะ อ๋อมีคนไม่สบายหรือเปล่าคนนั้นนะ เห็นดูจัง เอาไปเนี่ย จากการคนไม่ไม่สบายอย่างไงก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี มีคนไปแจ้งนะก็ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวเรานะ เอฟ ซี ก็นี่เป็นโรงแรมพาวิเลียนนะเก่านะ ยังเปิดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ก็ไม่เป็นไร เลี้ยวนี้แล้วกันนะ ข้างในก็มีวัดนะวัดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่า ผมอยู่หาดใหญ่นะอิสลามแต่ว่าไม่รู้วัดอะไรนะ คนท้องถิ่นเขาจะรู้นะว่าเป็นวัดอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ พาวิเลียนก็เก่าแก่เหมือนกันนะ เอฟ ซี ต้องหาแมสใส่นะ เอฟ ซี ลืมใส่แมสมา โอ้นี่โรงแรมอะไรเนี่ย อ๋อเป็นวัดตีนนะเมรุศรีสุดารามนะเนี่ยวัดนี้นะ วัดตีนวัดตีนนะเมรุศรีสุดารามนะ เข้าไปป่ะ อ่ะเข้าไปก็เข้าไปนะมีคนดูสามคนให้ เข้าไปเวียนดูนะ ก็เอกลักษณ์ของวัดมันจะมีโอ้มีสุนัขนะครอบตะกร้อที่ปากนะเขาคงจะ โหดน่าดูนะ เมื่อกี้กิน ข้าวเหนียวไก่นะอร่อยมากนะของฟรีนะของพี่สาวนะ ก็สมมติว่าวัดนี่เขาจะไม่ไม่นั่นนะเอฟซีเขาจะจะไม่ เขาอยากไม่รวมกลุ่มนะ เอฟ ซี นี่ กกกักกกกักกกักนะ เอฟ ซี ออกออกดีกว่านะ เอฟ ซี ใครก็เห็นอะไรบ้างนะตรงนี้เห็นคนขับช้าๆนะ น่าจะบางกลางคืนนะอันตรายนะน่าจะมีแบบ ทางเข้าก็สุด สวยนะนี่ทางเข้า อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวไลฟ์สดกันอยู่ จะพามาเที่ยวนะจังหวัดสงขลานะ อ๋อถึงเวลานะ นะขอบคุณนะครับ